ดินสอสีที่หายไป ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงตัวน้อยชื่อว่ามะลิ เธอเป็นเด็กที่ชอบวาดรูปมากๆ ไม่ว่าจะไปที่ไหน เธอก็มักจะพกดินสอและสมุดวาดเขียนติดตัวไปด้วยเสมอ วันหนึ่งมะลิเดินไปที่ทุ่งดอกไม้หลังบ้าน ที่นั่นเต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใส และผีเสื้อแสนสวย มะลิรู้สึกตื่นตาตื่นใจมาก เธอจึงนั่งลงและเริ่มวาดรูปอย่างมีความสุข แต่ขณะที่กำลังวาดรูปอยู่นั้น เธอกลับทำดินสอสีแดง แท่งโปรดหายไป มะลิมองหาทั่วบริเวณ แต่ก็หาไม่เจอ เธอเริ่มรู้สึกเศร้าและท้อใจ ถ้าไม่มีดินสอสีแดง ฉันก็คงวาดดอกไม้ที่สวยงามแบบนี้ไม่ได้ เธอคิดในใจทันใดนั้นเอง มะลิก็ได้ยินเสียงเล็กๆ เสียงหนึ่งดังขึ้น สวัสดีจ้ะมะลิ มะลิเงยหน้าขึ้นมอง ก็เห็นนกน้อยตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้ เธอเป็นใครเหรอจ๊ะ มะลิถาม ฉันคือนกกระจอกจ้ะ ฉันเห็นเธอเศร้าอยู่ ไม่สบายใจอะไรเหรอ นกน้อยตอบ มะลิเล่าเรื่องดินสอสีแดงที่หายไปให้นกกระจอกฟัง นกกระจอกฟังแล้วก็ยิ้ม ไม่ต้องเสียใจไปหรอกจ้ะ ลองมองดูรอบๆสิ ยังมีสีสันอีกตั้งมากมายนะ มะลิมองไปรอบๆตามที่นกกระจอก บอกเธอเห็นสีเขียวของใบไม้สีเหลืองของเกสรดอกไม้ และสีน้ำเงินของท้องฟ้า มะลิจึงเริ่มใช้ดินสอสีอื่นๆ วาดรูปตามที่เห็นเธอใช้สีเขียว วาดใบไม้ สีเหลือง วาดเกสรดอกไม้ และสีน้ำเงินวาดท้องฟ้า และเธอก็พบว่าไม่จำเป็นต้องมีสีแดง เธอก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานที่สวยงามได้ เมื่อวาดรูปเสร็จแล้ว มะลิก็รู้สึกภูมิใจในผลงานของตัวเองมาก เธอนำรูปไปให้นกกระจอก ดูนกกระจอกมองดูรูปวาด แล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุข เห็นไหมจ๊ะ นกกระจอกพูด ไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างที่เราต้องการเสมอไป เราสามารถใช้สิ่งที่เรามีอยู่สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ได้เหมือนกันนะ ตั้งแต่วันนั้นมะลิก็ไม่เคยท้อใจกับการวาดรูปอีกเลย